สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านนาตำบล อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมาพ่อย่ายนะครับ ย่ายอยู่เพิ่นอยู่ป้างกูเพิ่นใหญ่มาอยู่ภูสิงห์สวัสดีครับ
จ้า
ตั้งแต่พศ27เพิ่นว่า นี่ครับเฮือนเพิ่นอ่ะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนครับนี่เฮือนตั้ง
ก่อนยังบ่ทันมีผู้ใหญ่บ้านผู้หยังดอกมีแต่ผู้ซอย
โอ
แต่ก่อนก็อยู่บ้านไผ่พัฒนา
้ โหบ้าน
จ้านี่ผู้ใหญ่หมู่มาเป็นหมู่หนึ่ง
ครับโอ้
จ้าเลยเป็นหมู่หนึ่งเป็นใหญ่บ้านเป็นบ้านนาตำบล
แต่ก่อนไปอยู่บ้านไผ่พัฒนาแล้วก็แตกออกมา
บ่ย้ายอยู่ปังกูแล้วก็แตกมาอยู่นี่
ออกมาอยู่นี่เลย
จ้าพอมาอยู่ตั้งแต่สมัย อัน เขาเอิ้นอันอีหยังเขาเอิ้นพวกไอ้เขมรนะ
โทษได้ โอ้
พวกจีนแดงนะเขายางมีทหารทหารอยู่แต่ก่อนน่ะ
โอ้แต่เขา รบกันแต่กี้แม่นบ่
จ้า
โอ้ยิงเดี๋ยวยินเสียงปืนอยู่ที่ขันสมัยแต่กี้
บอนนี้ จ้าโมตะกี้ก็ได้อพยพน้ำเขาตีค่ะ
บ่
จ้า
โอ
อพ้ยพนั่นไปอยู่บ้านตะม่อน
โอ
เวลาลูกปืนมันมาตกนะ
้ ครับผมมีหลุมบังเกอร์บางอย่างหมดสมัยตะกี้ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆ
จ้า มีนั่นอยู่ในวัดก็ยังมีอยู่ค่ะ
บ่ในวัดบ้านนี่บ่
จ้า จ้านี่แหละแยกไปนี่แหละยังอยู่ค่ะ
โอ้เพิ่นเอาไว้อยู่บ่ในวัดเนี่ยนี่
เฮ็ดอยู่นั่นเฮ็ดอยู่ข้างหลังนั่นน่ะทางไปนี่ก็ไปก็เห็นอยู่
ไปทางไหนทางนี้วัดบ่
จ้านี่
โอ้ในวัดนาตำบล
จ้าจ้า
โอ้เป็นหลุมบังเกอร์เลย
เป็นหลุมบังเกอร์อยู่หัน
บังเกอร์อยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับผม
อยู่ข้างหลัง
บังเกอร์ครับตามถามหลวงพ่อนะครับ เจ้าอาวาสวัด นาตำบลครับผมท่านเมตตาให้บันทึกวิดีโอนะครับผมวันนี้ นะครับนี่คือตัวข้างหลังกุฏของหลวงพ่อเองนะครับผมขออนุญาตนะครับ ในส่วนของบังเกอร์อันนี้เป็นอ๋ออันนั้นหลุมหลบภัย
นั่นลุงภัยนี่เป็นบังเกอร์
อันนี้บังเกอร์ทหารที่เขายิงปืนเหรอหลวงพ่อครับผม นี่ครับ นี่ครับที่เป็นสังกะสีเหรอครับ
นั่นแหละ
โอ้
ธรรมดาไอ้ธรรมดาทางนั้นมันโล่งนี่ก็เลยทำแบบไก่มันไข่ไม่อะไรก็เลย
โอ้ครับผมได้แปลสภาพไปแล้วนะครับผม
เรียกสภาพไปในหนึ่ง
แปลสภาพไปแล้ว
ทางนั้นมันโล่งนี้อยู่นู่น
ไอ้ที่เปิดหลังคาไว้เหรอครับ ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ก็หลังคาคลุมเหมือนกันนู่นแต่ไม่ใช่นี่ห้องน้ำนู่น
โอ้โอ้ โอ้เล็กๆนู่นใกล้ๆนู่น
นั่นน่ะ
โอ้นู่นนะครับนู่นตรงนู้นนะครับผมนู่นอ๋อมีสองที่ โอ้ครับผม
สามแต่ทางนั้นมันรื้อแล้วทิ้งแล้วอันหนึ่ง
โอ้มีสามที่นะครับนี่
แต่รื้อแล้วอันหนึ่ง
โอ้ครับผมขอโอกาส
มันพังไปแล้ว
หลวงพ่อเคยได้หลบไหมครับ
ไม่เคยพระอาตมาอยู่ที่ขอ
โอ้สีขอ
เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ประมาณ8 พรรษานั้นมัน
โอ้ยังมาไม่ทัน
มาไม่ทันตอนนั้นยังเด็กอยู่
โอ้ยังเด็กอยู่ครับผม
ตอนก็มีเรื่องกันยังวัยรุ่นอยู่
ครับผมนะครับผมวันนี้ท่านเมตตาอนุญาตให้บันทึก เรื่องราวนะครับของวัดบ้านนาตำบลนะครับวันนี้
เมนเพราะอะไรแต่ก่อนที่ตายล้มตายเป็นไข้มาลาเรียที่อพยพมามันมีอยู่ยังอยู่
ป่าช้าก็ยังอยู่แล้วครับนี่
ที่เขา เตา เผาศพก็ยังมีอยู่ไปที่ลำลึกก็ยังมีอยู่จุดนั้น
ในป่าช้าเหรอครับ
เป็นป่าช้าของเขาอพยพมาแต่ก่อน
ไกลไหมครับจากวัดไปนี่
ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณโลกว่า
เขาให้ดูไหมครับหลวงพ่อ
ก็มันอยู่สวนยางเขา
โอ้ครับผมครับผมคง
<laughs> ทุกวันนี้มันเป็นสวนยางหมดแล้ว
โอ้คงไม่กล้าไปแต่ว่าได้ประมาณนี้ก็น่าจะอันนี้แหละครับ
แต่ที่เผายังอยู่ที่ เขาก่อกำแพงก็อะไรก็ยังอยู่
เขาเผาคนที่ตาย
ที่เป็นไข้มาเรียอพยพมาแต่ก่อนอดอยากพวกคนแก่อพยพมาพวกเขมรอ่ะ
โอ้ โอ้ครับผมเตาก็ยังอยู่เป็นเตาเลยเหรอครับ
ยังอยู่ เป็นเตาเขาใส่แบบเป็นเตาเลยพวกกระดูกพวกอะไรเต็มขาวโจ๊ะอยู่
โอ้ เหรอ
มาเป็นประจำ
ก็ยังเห็นอยู่เหรอครับกระดูก
ยังเห็นอยู่เพราะเขาไถ
โอ้แต่ในสวนยางเขาแล้วมันติดถนนไหมหลวงพ่อถ้าไป ไม่ติด
ก็ติดเหมือนกันเดินจากนี้ไปห้องน้ำ
โอ้ก็มองเห็นอยู่
มองเห็น
ประมาณกิโลหนึ่งถามชาวบ้านน่าจะรู้เนาะ
ไม่ช่วงนี้ไม่มีคนอยู่เพราะเขากรีดยางแล้วเขาเข้าหมู่บ้านหมดแล้ว
โอ
มาช่วงเช้าช่วงใดจะได้ไปเห็นเลย
้ โอ้แต่ไม่เป็นไรครับผม
ถ้าจะมาว่างก็จะพาไปดูแต่วันนี้ไม่ว่าง
โอ้ครับผม
งานศพเขาจะไปนิมนต์พระ
ครับผมครับผมการครับกราบขอบพระคุณครับผมท่านเมตตาครับผมครับครับขอบพระคุณครับ
ก็ไปถ่ายนั่นให้โยมดู
โอ้
นี่ที่หลบภัย
นี่ ครับผม
มีอยู่สองที่
นี่นะครับที่หลบภัย
มีอยู่สองที่
อืม
อยู่โน่นทางทิศเหนือในหมู่บ้านที่หนึ่งก็ไปให้ไปถ่ายตรงกลางก็ได้
ครับผม ครับผมครับผมครับผม
อยู่ตรงกลาง
กราบขอบพระคุณครับผม
ที่หลบ
โอ้นี่ บังเกอร์นะครับ โอ้มีชั้นดินแบบนี้เนาะกันระเบิดกัน ลูกปืน
เสียดายเนาะถ้ามาไปเจอป่าช้าด้วยไปเจอป่าช้าที่เขาเผาเขมร
โอ้ครับผม ท่านไม่ว่างนะครับท่านจะพาไปดูท่านก็เมตตานะเราให้ข้อมูลต่อนะครับ ป่าช้าที่เผาเขมรแต่ก่อนนะครับยังอยู่นะครับ ที่บ้าน นาตำบลนะครับ อันนี้เป็นวัดนะครับ
ออกจากนี้ไปมันลูกว่าอะไร
ครับผม
ที่ เมนอพยพมา
โอ้ยายก็ได้แล่นลบอยู่แม่นบ่สมัยตะกี้
โดยมากบ่ใครได้แล่นลบอยู่นี่ดอกไปพากันไปอยู่โรงเรียนบ้านตะมอน
โอ้ตอนนั้นศูนย์ใหญ่เลย
บ้านละลุ่มจ้ะไปอยู่ในโรงเรียนน่ะไปอยู่
โอ้ ยายนี่เป็นรุ่นสองนะครับเพราะว่ารุ่นแรกพอเพิ่นมาอยู่ก่อน
จ้าจ้าแมน
แล้วก็เฮือนหลังแรกเลยแม่นบ่นี่ที่มาอยู่นี่
จ้าจ้าเฮือนหลังแรก
แต่ก่อนเพิ่นว่าบ่มีสร้างมีหยังก็เฮ็ดขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะ
เฮ็ดมาตามธรรมชาติ
โอ้ครับนี่ธรรมชาติเลยตี้แปะไว้แปะไว้เลย
แปะ
บ่มีหน้าต่าง
ไว้
นี่สังกะสีตั้งแต่พ.ศ.
บ่จ้าจ้า
27ครับตอนนี้
68แล้วนี่พ.
โอ้68แล้วครับโอ้คำนวณเลขถือว่ามือกล่อง
ศ. <laughs>
<laughs> นี่นะครับคุณยายมาจากป้างกูได้แต่ไปย่ามพี่น้องทั้งป้างกูบ่
ก็ไปเฮ็ดนาเฮ็ดหยังอยู่พุ่นล่ะค่ะ
เนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ติ
จ้า
ตอนนี้
ทีนี้ก็ตอนนี้ก็บ่ได้ไปหรอกตอนนี้ก็เลี้ยงหลานค่ะ
มาจับ บ่
จ้า
เพิ่นใหม่มาจับจ้องสมัยตะกี้แม่นบ่มาถางเอาเองแม่นบ่
จ้าจ้าบ่มาถางเองดอกมาซื้อต่อจากเขาไร่ละ100แต่ก่อนเนาะ
โอ้ปี2527ไร่ละ100 โอ้บัดนี้ได้จักไร่อยู่นี่ตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ก็แบบว่าซื้อเขาไว้แล้วทีนี้ก็มาบ่ได้ซื้อในหน้าทางสังพอมาเรามาทีหลังก็เราไปซื้ออยู่นั่นกับป้าไม้เขายึดเอาหมดค่ะ
โบตัวนั้นมันเป็นเขตเพจอันของเพิ่น
จะเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขา
โอ้ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้ว่ามียายมีแต่แค่นี้แหละค่ะ
บ่
จ้า
แน่ไม่ไปถือหมอบ่ถือหมองตัวคัน
จ้า
โอ้โดนระบอถือกับอย่า
โอ้ยตั้งแต่เขมรเขายังอพยพอยู่เด้บางหันน่ะ
เอาไปคืน โอ้
ที่นี่กับแต่ก่อนก็ไปเฮ็ดอยู่บัดทีนี้ก็เขมรมันแตกมากเขมรแตกมา
จ้าแตก โอ้
อยู่ฝั่งพุ่นฝั่งหัวเป็นออก
โอ
ที่นี่ก็เขมรมันแตกมาอยู่แต่บ้านแซ่ไปมันแม่นบ่ล่ะทีนี้ไปมามันก็
้ ครับ
<coughs> ทีมันอันนั้นแล้วก็เอาเขมรมาเฮ็ดศูนย์อพยพอยู่บ่อนนี่แหละลงไปแล้วก็ป่าไม้ยึดจังซี่นะคะ
โอ้ โอ้ครับครับครับ
ตอนเขมรอยู่ก็เราเฮ็ดมันเล็ดหยังจังซี่ก็เขมรมันก็ลักกินนอนมันหลายก็หมู่บ้านอีกมันมานะ
โอ้เว้าถึง
มันหลายมันหลายหมู่บ้านมันมานะหลายกว่าบ้านคนไทยเฮาอยู่อีกนะมันมามันแตกมา
สมัยตะกี้แม่นบ่สมัยตะกี้
จ้ามันแตกมานี่วังโอ้บ่ ฮอด10กว่าปีแล้ววะ
โอ้ครับนี่เพิ่นก็กลับถอยไปเบิดเลยเนาะ
20 ปีนี่ล่ะ จ้าจ้ามันกลับถอยกลับคืนมาทีนี้ก็เลยมันได้ มามีอัน นี่แหละมี ไอ้ที่เล่นคาสิโนแต่ก่อนมันก็ยังอันนั้นอยู่ตี
ครับผมแต่ก่อนยายก็เป็นเด็กน้อยอยู่ได้มากก็พอแม่นบ่
โอ้ยยังบ่เด็กน้อยปานใดดอกได้ลูกแล้วล่ะค่ะ
20 โอ้20กว่าแล้วเนาะ
แต่พอมาก่อนพอมาตั้งแต่สมัย พวกทหารเขมร พุ่นนี่ละยายนี่ละมาก่อน
ว่า ยายมีมาแต่ทั้งสองสวัสดีครับ
นี่ละอันนี้ก็เป็นอาเขาเป็นอามานํกันเลย
มาแต่ไสมาแต่ไสโอ้ มาจุ่มเดียวกันบ่นี่
จ้า
โอ้ บ่ นี่บ่เฮือนยาย
จ้า
ตัวนี้เฮ็ดพร้อมกันหรือเฮ็ดที่หลังตัวนี้
เฮ็ดทีหลังเขามาต่อเติมทีหลังเฮ็ดก่อน
บ่โอ้
มาต่อเติมได้2 ปี
เอาสร้างเฮ็ด
โอ้มาคั่วบ้านเฮาเอิ้นมาคั่ว แถวอุทุมพรบ้านผมก็มาหลายเด้อใหญ่แต่นี่ญาติ
เออนี่ก็อุทุมพรคือกันนะ
ก็บ่มีไฟนั่ง
เออบ่มีไฟเนอะ
ตั้งแต่ถนนลูกรังล่ะค่ะ
ครับ ผมมีมาซอยงานศพอยู่บ้านห้วยนี่ก็เลยมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นก็พ่อเฮือนแบบนี้ก็เลยว่าโอ้มันคือจะเป็นเฮือนเก่าแก่อยากบันทึกวิดีโอเก็บบันทึกไว้แน่ย่านเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่นะ
จ้าจ้า
บ่จักปีก็บ่เห็นแล้วภาพแบบนี้นะ
จ้าจ้าเดี๋ยวก็สิเฮ็ดแล้วล่ะ
ครับ
ก็ทาแต่ลูกเต้าเขาเฮ็ด
โอ้เป็นแต่ป้างกูบ่นี่
ลูกเต้าเขาไปจ้า
โอ้ทั้งบ้านห้วยนี่อุทุมพรหลายเด้บ้านนี่
อืม
อุทุมพรหลายนี่บ้านทั้งบ้านไอ้หน้าตำบลนี่ไอ้ป้างกูหลายละบัดนี่
ฟังกู
โอ้มีแต่คนแถวบ้านผมต้องมาอยู่นี่ครับอุทุมพรป้างกู
นี่ เสมอหลังนี่ล่ะไปพุ่น
จ้า
โอ
ไปพุ่น้
แต่ก่อนมันก็เป็นไปชายแดนเนาะนี่เนาะมันก็เส้นทางลูกรังเพิ่นว่า
ชายแดนเนี้ยแถวนี้แต่ก่อนเขาว่าเป็นที่เขาเอาข้าวสุกข้าวสารมาว่างไว้เด้นี่บอนนี้
ถนนลูกรัง เราก็บ่มีไฟ
เป็นไปเฮ็ดหยังโยพยกบ่
เขาเอาข้าวสารพวกทหารเขมรแต่ก่อนกับมันก็หามกันมากกับมาท่านเขาอยู่
ยังเอาไว้เขมรสายเขมร
บ่
จ้าเขาหามแบบว่ามันป่วยมันหยังสิมันหามมาขอยาทันจอกทันใจเนาะสมัยตะกี้นะ
โอ้ครับผม
มันก็พุ่นก็กี้นี่พุ่นมัน
เออมาปล้นมา
นี่
บ่
ท่านเขาอยู่เขามาปล้นมาหยัง
โจรก็หลายนำเนาะตะกี้
รวมเขมร
บ่โอ้เว้าเรื่องสมัยตะกี้เนาะ
ค่ะ
จ้าก็โดนหลายอยู่ร้านค้าแถวนี้มันกำลังมาแต่ก่อนมันก็เป็นลูกรังเนาะ
ครับ
ย้ายมาแต่ปี22พุ่น
ครับครับ 22อู้หลายปีแห่งครับ
ค่ะ
บางทีเรื่องมาน้ำพอน้ำแม่พ่อแม่มาถางไว้ก่อนหรือว่ามาจับจองเอาเลย
บ่มาหาเจ้าของเองนี่ล่ะ
มาหาเจ้าของ
ขี่รถมาจังซี่บ่
จ้า
ขี่รถใหญ่รถหยังมาจังซี่บ่
โอ้แต่ก่อนก็เอางัวเอาควายมาทั้งพี่อะไรจากบ้านนะไอ้บ้าน
ก็ขี่รถคิว ขี่รถคิว
บ่
ขี่รถคิ้วไปทาดำหน้าเสร็จก็พากันไล่งัวไล่ควายยางมาจากบางกูมานี่แหละค่ะ
อันนี้ก็
โอ
อันนี้ยายก็ซื้อเขา
้
<laughs>
1,000นี่
1,000เฮือนนี่บ่
บ่นี่ดินนี่
โดดินนี่1,000ได้เป็นไรอยู่ตัวนี้ถึงบ่เกือบไร
ได้ละสองงาน
สองงาน
สองงานพอได้ย่อเฮือน
จ้าจ้า
จ้ะ
โอ้บ้านแต่ก่อนมัน
โอ้ยแต่ก่อนพากันยางไล่งัวไล่ควาย
ครับ
แต่ก่อน
มาเลี้ยงอยู่พี่แล้ว
บ้านเขาที่อยู่ทางพุ่นบ่มีดอกแถวนี้
บ่บ้านจะแสดงว่าบ้านตะกี้บ่ทันใหญ่ที่บ้าน
มีแต่คน บ่
หน้าปาง
บ่
20 กว่า
กู
ค่ะ
หลังคา
โอ้เยนี่เท่าไหร่แล้วเยนี่ร้อยแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้
100 กว่า
หอดลอยแล้วค่ะ
โอ้ครับผมโอ้
จ้า
100 กว่าหลังคา
ดีใจนะ ดีใจได้ไปพอพี่น้องปางกูแล้วก็ไปมาหาสู่อยู่นอก
จ้า
หน้าเพิ่นว่าให้หน้าตะกาก็มีอยู่พุ่น
จ้า จ้าให้นาตะกร้าญี่ปุ่นน่ะ
วันนี้ย่าหน้าตัวนี้เหลือบ่ที่เหลือคือยายบ่ที่ของยายไหม
บ่ที่เฮ็ดน่ะคือกันพากันโดน
ที่เฮ็ดกับเบิดคือกัน
บ่มี
ยึดหมด บ่มีกันดอก
บ่โอ้
ลูกเต้าก็ไปรับจ้างอยู่กรุงเทพกันหมดค่ะ
ครับครับครับโอ้นี่
หน้าก็อยู่ปางกู
ปางกูลบไปเฮ็ดหน้าปางกูบัดนี้
อืม
ให้เขาเฮ็ด
โอ้ให้เขาเฮ็ดแล้ว
ให้ลูกหลานเฮ็ด
โอ้ ครับผมโอ้นี่เป็นพี่น้องที่ย้ายครัวมาบ้านผมเอิ้นว่าย้ายครัว
ใหญ่
จ้าย้าย
เพิ่นก็ให้จับจอง
กว่า
ครัว
ในสมัยตะกี้เนาะ
ไม่ตะกี้ผู้มาท่านก็จับจ้องได้อยู่ผู้มาบ่ท่านก็คือว่าแหละมาซื้อ
เพิ่น
ยายไปซื้ออยู่ท่ง
เขาไร่ละ 100ไร่ละ 200ไปสั่น
อืม
ยายไปซื้ออยู่
ละ
อืม
เทิงนั่น
อืม
จัก
อืม
600แล้วก็ไป
อืม
ได้ ถึงว่า
ไปกับเขาก็ยึดหมด
80 ไร่เขาก็ยึดหมด
ครับตอนนั้นมันเกิดภัยสงครามในประเทศเขามันกับทะลักออกมาโอ้ครับผมโอ้
จ้าไปพันจ้าจ้า โอ้แต่ก่อนกับเขมรมันยางเนาะยายเนาะ
ครับอืม
ยังมันนี่
ครับ
เออเขมร
เขาสร้างก็ไว้บัดนี้
บ่
ไอ้กระต๊อบย้ายบัดนี้
อืม
แต่เขาก็บ่ทำอะไรอิหยังเขาเลยเนาะ
บ่เขาก็อันนั้นอยู่เวลา
โอ้ เขาหลบภัยมาเพราะว่าประเทศเขาเกิดอัน
จ้า
แมนอยู่บัดนี้เขาก็
นี้สงครามแต่ว่าเขาหลบมาจาก
พวกแม่ยิ่งพวกแม่ยิ่งเขาก็จะพากันทุนอภิจี
พวก
โอ
ใส่หัวทุน
้
หมอสักกูว่าหมอสัก
โอ้ยังเห็นภาพอยู่บ่ยังเห็นภาพอยู่
อืม โอ้ยังเห็นตีก็ไปเฮ็ดงานจังซี่มันก็ถามมันก็ขอ
มันสิเป็นหยังเขาก็ไปเอา
มันสืบมันเอาข้าวสุกข้าวสารมาแลกหมักหมอกหมักม่วงน่ะหมักม่วงน่ะ
โอ้ตั้งแต่สมัยเขมรแดงเขมร
เขาก็ไปหากินน้ำเขา
จ้า
เนาะโอ้โลกัน
นั่นล่ะ
มันก็ถามว่ามีทหารพรานบ่จังซั่นจังซี่บ่นั้นบ่นี้มันก็ย้านเขาก็บ่หารเขาดอก
โอ
ลางเทื่อก็ให้เฮามาส่งซื้อของซื้อหยังจังซี่
้ครับครับ
ย่ามมือ
ช่วงมาอยู่ใหม่ๆบ่หรือว่าโดนแล้วก็เห็นอยู่
นั่นแหละ ไม่ตั้งตอนมาอยู่ตอนนี้มันอันนั้นแล้วตั้งแต่เขามีอันนี้แล้วก็เลยก็มันเปิด
ครับ
แต่มื้อนี้บ่ทันมี
เสรีกันแล้ว
ครับ
เฮียนดอก
แต่ก็ยานมันสมัยตะกี้ไฟฟ้าก็บ่มีตะเกียง
มีเฮียน
บ่จ้า
บ่
อย่างเดียวโอ้ก็เป็นตาย้าน
ตะเกียงอย่างเดียว
เตียง
ในสมัยตะกี้เนาะ
จ้าเป็นตะยานอยู่
โอ้คุณยายก็ผ่านประสบการณ์มาบ่ธรรมดาเลย
คันเพิ่นไปคันเพิ่นไปไต่จังซี่เพิ่นก็เอาไฟฉายใส่กระบอกใส่กระบอกไม้ไผ่เฮาน่ะ
โอ้ครับอืม
ไปไต่บัดนี้ก็บ่มีทางหรอก
ขอกะยางเป็นกลุ่มกลุ่มบางกลุ่มก็5-6 คนบางกลุ่มก็
เอาปืนแก๊ปไปเข้าป่า
9 คน 10 คนจังซี่นะพวกท้หารเขมรนะ
โอ ครับผมครับผมโอ้
บัดนี้มันก็ย่างมามันหันติ
จ้า
ครับ
ย่างห้อยเดียวกันเด้เพราะมันเหยียบหลายห้อยเด้เขมรเขาย่าง
บ่ บ่โอ้
ยาง
ครับผม
เสียงแต่ปุ้งลิงปุ้งลิง
จังซี่มันก็บ่กล้าเข้ามาในหมู่บ้านดอกมันก็ย้านทหารพราน
บ่ ครับผม
แต่ก่อนก็บ่มีทหารพรานมาอยู่ดอกเพราะว่ามันมาปล้นมาหยังหลาย
เพิ่นย่างลัดมาพุ่นเด้
โอ
แล้วสิเขาข้อทหารพรานมา
ครับผม
เฮียนหลังนั้นเด้เขาเฮียนหลังนั้นตาก
อยู่
บ่โอ
ดินตากฟ้าไปบันไดบ่ได้
้ แต่ก่อนนี่บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอามาคนเฮามาอยู่นี่เพราะว่ากั้นอันทางเขมรบ่
ของเก่า
จ้า
ว่าเฮามาอยู่นี่แม่นบ่
มาอยู่ก่อนมาอยู่ก่อนเขมรแตก
แต่ก่อนบ่ อยู่ก่อนเขมรแตกเด้เขมรมันมาแต่นี่ท่านี่ก็มัน
เออ
มันแตกมาทีหลัง
มีทหารพรานมาอยู่ทหารพรานมาอยู่มันก็ไล่จังซี่นะ
อื
แต่ก่อนมันก็บ่มีทหารพรานมาอยู่แล้วทีนี้มันก็เข้ามาอยู่มันก็มาขอซื้อนั่นซื้อนี่
ม
มันลงไปที่พ.ศ.
อืม
42นี่เอง
บ่เพิ่มเบิดนี่บ่ยังไม่ไหม้ตัวกัน
หมดนี่แหละนี่มันมาอยู่เป็นหมู่บ้านเลยหมู่
42 ภูมิ นั่นมันเป็นวัดเป็นว่าเป็นโรงพยาบาลมันอยู่หันภูเขาหน่อยๆ
โอ้ที่ว่า ที่พี่อันประกาศที่ย้ายกับหมองนั่นบ่ที่ว่ามีปัญหากัน
เมื่อนั่นแหละข้างกันนั่นแหละมันก็
นั่นแหละแถวนั่นแหละ
โอ้ครับ
แบบว่าเขายึดหมดทีนี้เขมรลงไปก็ป่าไม้
โอ้ครับครับ
ยึดอนุรักษ์
เข้าบัดทีนี้
ครับเป็นสีสาธารณะเลยเพราะว่าเขา
พันธุ์สัตว์ป่า
จ้าจ้า
อยู่ร่นเนาะ ครับผมโอ้ตัวนี้ครับ
โอ้เขมรมาอยู่
ยามมื้อนี้ก็บ่ทันแปลนดอก
เขมรมาอยู่น่ะตำบลนี่นะตำบลไผ่พัฒนานี่ เขมรมาอยู่หลายกว่าหมู่เฮามาอยู่อีก
โอ้
นี่วันนี้เขาก็หามผีไปปราสาทนั่นมันวัด
ครับครับ บ่โอ้
นี่ผ่าน
นี่ที่เขาตั้งวัดนี่ก็เป็นผีปราสาท
เป็นหมู่บ้านของเพิ่นนั่นบ่เป็นหมู่บ้านของเขานั่นบ่
บ่เป็นหมู่บ้านของเฮาแหละแต่ว่าเขมรมันอพยพมาแบบว่า
เขาก็มาอาศัยเฮาอยู่
รัฐบาลนะเข้ามาเฮ็ด
เขาอยู่
โอ้
ให้มัน
นอกพุ่
ศูนย์อาจจะ
อยู่
นดอก
เป็นศูนย์พักพิงสิบ่โอ้เป็นแคมป์เนาะมาตั้งแคมป์อยู่สิ
จ้าศูนย์พักพิงนะ โอ้เด็กน้อยซ้ำๆนี่ตายมือละบ่ฮู้จักกี่คนดอกเนาะยายเนาะไป
พยพมา
ตอนย้ายอยู่นั่นบ่นี่นั่นบ่
เบิ่งนั่น นี่แหละตอนเขมรมันแตกมานะ
บ่อยู่
โอ้
มันแตกมาไปอยู่น้ำเขียวพุ่น
มันเป็นโรคขาดอาหารแน่ยังแน่เคาะมาจักกี่ปีกี่ศาสตร์เขาถึงมาถึงไทยนะ
มันเป็นบ่เป็นโรคค่ะนะ มันไปอยู่น้ำเขียวแล้วก็ต้นไม้ดูดเลือดนะ
โอ
มากะขาวทีนิดมา
้ โอ้ครับครับ
งัวควายมันเอามาขายเนาะตัวละ500-600ตัว
โอ
ตัวละ1,000 กว่าบา
ละ
้ตอนนี้
ทก็ซื้อ
พัน
ประสบการณ์ใหม่
มาแม่ลูก 1,000 กว่าบาท
งัวโอ้ยเขาซื้อกัน งัวนั่นมันไรมาทั้งงัวทั้งเกียน
ก็ซื้อหลายโตอยู่
ครับ
ไหนล่ะน้องลูกมาไปเอาน้องก่อนเกม
โอ้พอดีเห็นยายเนาะมาเว้าเรื่องราวเก่าๆให้ฟังเห็นบ้
โอ้ย
โอ้ย
านเก่าเพิ่นมาเว้าเรื่องเก่าแล้วก็เป็น
ใต้กะเกียงกัน
ประสบการณ์ยาย นี่เพิ่นนี่
ตะกี้ภาษาอยู่บัดนี้เนาะ
ครับ
หมาก็เห่า
อื
เห่า
ม
แล้วผีก็นั่งย่างคุ้มผ้ามานี่ล่ะไปนี่หมาเห่า
โอ้ครับผม
บัดนี้เขานี่มาอยู่เรา
ม
ตะกี้ มันแท้ไงเด้คันแท้ไงเด้นี่ก็ไป
โอ้ครับผมครับผมจาก20หลังคาเอ้ยจาก20กว่าหลังคาตอนนี้100กว่า
ด้วยกลัว
มาอยู่ใน
มีแต่คนอื่นมาอยู่
ครับผม
มีแต่แถวอื่นเขาจะอยู่ทางในผมพวกเขา
บ่มันแถวนี้เป็นปางกูหรือว่าทางอื่นมีบ่บัดนี้
ก็บ้านเขานั่น
มีหลายบ้านอยู่ค่ะ
โอ้แต่คนพื้นที่ก็มีคนภูสิงห์เอง
มี
จ้า
ก็มีโอ้
มีหลายบ้านอยู่
หลายบ้านสลับสับเปลี่ยนไป
เด้อยายสิเว้าให้ฟังมาตำบลละลมมา
จ้า
อืม
ตำบลห้วยกระมอนมาตำบลไผ่พัฒนานี่สามนี่
ครับตัวนี้ประมงภัยพัฒนาภัยพัฒนาโอ้ผม
ไผ่พัฒนา
ตอนมาอยู่นั่นบ่ท่านมีผู้ใหญ่บ้านบ่หยังหรอ้ก
บอกเรื่อง โอ
มีผู้ซอยผู้ซอยกับบ่ฮู้หนังสือกับบ่ฮู้กับบ่ฮู้เขมรตัวเดียวบ่ฮู้ไทยฮู้
ผู้ซอยกับผู้ซอยบ่ฮู้หนังสือผู้ซอยเก่าแก่
โอ้ครับ
ลาว
ตอนนี้ยายบอกคอมเมนต์ได้บ่บัดนี้
ได้
โอ้ได้เบิดแล้ว
ได้ได้
ยายก็ได้คือกัน
อันนี้ ก็เขม
ได้
โอ
รบางกู
้ เว้าได้โอ้แต่ว่าพื้นเพเป็นเขมรอยู่แล้ว
จ้าพื้นเพ
เออ
โอ้ของยาย
เขมรอยู่แล้ว
ยายคอยลาว
ลาวแต่ว่าเว้าเขมรได้
ได้
จ้า
นั่นใส่วัฒนธรรมในหมู่บ้านหน้าตำบล
เขม
นะครับ
รต่ำก็ได้
โอ้ไหนไม่สำเนียงบ่คือกันบ่
บ่
โอ้ครับครับผมเอา
อันนี้นี่มันฟังบ่ค่อยออกลางเที่ยแต่ก่อน <laughs> เออ
ครับ เออมันสำเนียงคนละแบบ
เขามัน
อืม
เว้าจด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 
เออ ที่แรกเห็นเฮือนโอ้หาเจ้าของก่อนหน้าเพิ่นย้ายเพิ่นนั่งเล่นอยู่ทางพุ่นก็เลยย่างมาพูดคุยได้ถามถึงตั้งแต่อดีตพุ่นมาอยู่ใหม่ๆมาจังใดไปจังใดจังไดมาอยู่นี่จากปางกูไล่งัวไล่ควายมาเพิ่นว่า
บ่
ไล่มาแล้วพากันเฮ็ดหน้าแล้วแต่อยู่ปังกูก็ไล่งัวไล่ควายมาเลี้ยงอยู่พี่ติ
อืม เออ โอ้ จังแม่นมันไกลๆเด้
ยายก็มากับลุง
เออ อืม
บ่หูทางลัดกับมันบ่ได้
บ่
ไกลได้จากนี้ไปปังกู
ก็มันก็ 20กว่าโลพุ่นเด้จากปางกูมากะเด่น
โอ้ย70กว่า
จ้า
70กว่าพุ่นบ่โอ้โหว่าแต่ 20กว่า
พากันไล่ทางลัดนี่มาทางบ้านเอา อันนั้น
บ่
70 กว่ากิโล
บ้านเอาไว้บ้านนี่มานี่ลัดมานี่ไล่มาตามทางเลยแล้ว
ไล่มาคั่วนั่นบ่ไล่มาคั่ว โอ
ยายบ่ได้ไล่กล้วยดอกขี่รถมาเลย
้ บ่ยายทันสมัยกว่าที่คั่น แต่ <laughs> ว่ายายก็มา 22 เด้ตัวนี้มา
ขี่รถคิว
ก็มาพร้อมกันนั่นแหละ
27 บ่
แต่เขามา
บ่เพิ่นหลัง
พอมาอยู่ก่อน
เฮียนนายกหลังจะเป็นกระต๊อบ
ทางนี้เพิ่นมา
เขาเป็นอานี่นะ
โอ้เป็นอาทางนี้เป็นอา
แต่เขามาแต่พวกหมู่คอย
ปล่อยมาก่อน
เวลาดำหน้าแล้วก็ไล่มาเลี้ยงอยู่พี่มาซับมันแต่ก่อนมามันซับเด้แต่ก่อนปลูกมัน
ครับครับ อื ม โอ้ปลูกมัน มาซุมื้อนี้มี หลังจากนั้นแต่เกิดก็เฮ็ดนาอย่างเดียวแม่นบ่มาถางหรือว่ามัน
จ้ามาทีนี้ก็มาเฮ็ดมัน
ไปเฮ็ดป่ามัน
ครับครับ
มาเฮ็ดปลามัน
บ่เมื่อยเนาะยายยืนนี่บ่เมื่อยเนาะ
บ่มีนา
โอ้
ครับยานยายเป็นประสบการณ์ของคุณยายที่ว่ามาคั่วจากคั่ว มาอยู่บ้านนี่20กว่าหลังคาตอนนี้ก็100กว่าเป็นประสบการณ์ของคุณยายแล้วก็เป็นเรื่องเล่าวที่หลายคนคงสิบ่เคยได้ยินในเกี่ยวกับบ้านหน้าตำบลนะครับในเขต
นี่เด้
ตำบลไผ่เป็นบรรยากาศนะครับเยี่ยมคุณยายนะครับวันนี้แวะมาถามเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เว้าประสบการณ์ตั้งแต่มาคั่วมาอยู่ใหม่ๆอยู่สถานที่เรื่องเก่าให้ฟังตั้งแต่เพิ่นมาอยู่ใหม่ๆมาคั่วเพิ่นใช้ชีวิตจังไดเป็นตาย้านจังไดก็ได้ถ่ายทอดเรื่องเล่าสู่พี่น้องนะครับหรือว่า
แต่เว้าตรงนี้
FC นิคม ออนทัวร์ได้รับชมกันครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณยายครับผม
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขายิงปืนไล่มากกับยายแลนบุกกันแลนลงห่วยพุ่น
ยายเพิ่นยังอยากเว้าอยู่ อยากว่าประสบการณ์เพราะว่ามันเรื่อง
เอ้ย
พากันหนีนำเขาคือกันเนาะก็ย่านเนาะ
ราวเก่าๆเพิ่นอยู่ในวิถีชีวิตหม่องนี้นะ
แลน
เออ
แลนกันเฮ็ด
ลูกชายคอยเห็นแต่เห็นนั่นนี่ย่ำเว้นน่ะสิพาไปขุดมันเนาะ
งานอยู่
ครับ
พาไปโกยมันแห้งนะ
โอ้
อันเขาเอิ้นมันเส้นเนาะมันแห้งนะ
ครับครับ
มันยังน้อยๆซ้ำนี่มันก็
จากนี้
ย่างจ้าเขมิ้นเนี่ยสับมัน
ยืนอยู่ ในหินน่ะมันว่ามาอีกเบิ้งจักสองสามลูกสนุกคักๆมันว่า
ลบปืนใหญ่
<laughs> ปืนใจน่ะ
โอ้ย
ทางไปนี่ไปอันนี้ส่องสงามจากกิโลครับนี่จากนี้ไป
16
16 กิโล
16นะครับจากไปนี่ภูสิงห์จากกิโลบัดนี้ครับจากบ้านยายไป
มา
8 กิโล
10กิโลหรือ 8 กิโลนี่แหละ
8 กิโลโอ้นี่ครับไกลๆเนาะนี่เส้นนี้ไปทางภูสิงห์ครับเส้นนี้ไปส่องสงามบ้านเพิ่นครับบ้านนา
จ้ะ
ปั่น
ตำบล
ปุ่นรับว่าไงก็อยู่ทางขึ้น
โอ้
เขตต่อเขตกับอันบุเชตนั่นแหละ
สะงำปลู กทุเรียนอยู่บน
มีสวนทุเรียนนำบ่นี่
มีอยู่
โอ้ให้มาซิมเนี่ยเป็นหยังล่ะมื้อหน้า
<laughs> กำลังดอกไง
เพิ่นหัวเราะ <laughs> ขอบคุณครับคุณยายครับผมโอ้บอกให้ลูกให้หลานฟังขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยโชคโชนนะย่านเขมิ้นย่านท่าน
ครับผม อืมครับ